ในโลกของการท่องเที่ยว มีรัฐหลายแห่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาเยือน มาดูกันว่า สิบ อันดับรัฐที่มีนักท่องเที่ยวไปเยือนมากที่สุดมีอะไรกันบ้าง อันดับที่ หนึ่ง เป็นรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นที่รู้จักจากชายหาดที่สวยงาม และสวนสนุกที่มีชื่อเสียง เช่นดิสนีย์แลนด์และ Universal Studio ทำให้มีนักท่องเที่ยวมากมายแวะเวียนมา อันดับที่ สอง คือฟลอริดา รัฐที่มีชายหาดตระการตาและสวนสนุกชื่อดัง อย่าง Walt Disney World นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ธรรมชาติที่สวยงาม อย่างหนองน้ำเอเวอร์เกลดส์ อันดับที่ สาม คือเนวาดา ซึ่งลาสเวกัสเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองแห่งบาป นักท่องเที่ยวมากมายมาที่นี่เพื่อสัมผัสชีวิตกลางคืนและคาสิโน อันดับที่ สี่ คือเมืองนิวยอร์กที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม รายงานระบุว่านิวยอร์กซิตี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยือนจำนวนมาก โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง อย่างเทพีเสรีภาพ และเซ็นทรัลพาร์ค ตามมาด้วยรัฐเท็กซัส รัฐที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และรัฐฮาวายที่มีชายหาดสวยงาม และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีรัฐอิลลินอยส์ รัฐนอร์ทแคโรไลนา รัฐเพนซิลเวเนีย และรัฐอาริโซนา ถือเป็นอีกสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากมาย ปัจจัยที่มีผลต่อความนิยมเหล่านี้ รวมถึงวัฒนธรรม อาหาร และประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ทำให้แต่ละรัฐมีเอกลักษณ์และเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง